Make me feel so.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม HallCoolGamer แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับผมเมื่อวันที่ 6 12 นะครับผมก็คือ 6 เดือน 12 นั่นเองนะครับผมทุกคน ก็คือเดือนธันวานะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับผมมีการอัป patch เข้ามาเขาเปลี่ยนวันเวลาในการอัปเดตนะครับผมแต่ก่อนต้องเป็นวันทุกวันพุธนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิทุกวันอังคารนะครับผมผู้ผิดทุกวันอังคารนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นทุกวันพุธแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าการอัป patch ครั้งนี้มีอะไรใหม่เข้ามาบ้างกันนะครับผมไปครับอย่าไปเจอกันในหน้าเว็บไซต์กันเลย ช้าก่อนน้องๆ ถ้าอยากเล่นเกมนี้พี่มีมาแนะนำ เพียงแค่เข้าไปที่ Google และพิมพ์คำว่า Zone4 Extreme และกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Setup File เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถเล่นเกมเหมือนพี่ได้แล้วนะครับผมทุกคน หรือมีวิธีหนึ่งเพียงแค่น้องๆดูคลิปพี่ แล้วกดลิงก์ใต้ล่าง ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นเกมกับพี่ได้แล้วนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผม6 December ก็คือ 6 ธันวานั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมมีการปรับปรุงนะครับผมไม่ใช่ดิปรับสมดุลให้กับ Hard Arcade นะครับผม ก็ 6 ธันวานะครับผม มีการปรับจำนวนไอเทมที่สามารถในการแลกชุด NPC Peter นะครับผมปรับอัตราการ drop ไอเทมภายใน Hard Arcade นะครับผมแล้วก็มีการปรับเลเวลพื้นฐานสามารถเข้า Hard Arcade จากเดิมเลเวล30 เป็นเลเวล40 แล้วนะ ก็แต่ว่าใครอยากเล่นเลเวล30 ก็คือเขาปรับไม่ให้เล่นแล้วนะครับผมก็ต้องเลเวล40 เท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับทุกคน ตรงนี้เป็นกิจกรรมของส่วนของวันพ่อนะครับผมตรงนี้ผมขอเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันมีการนำไอเทมนะครับผมเข้ามาจำหน่ายใน ED Shop นั่นเองนะครับผม เป็น Mage Fighter Head นะครับผม ชุด fighter นั่นเองนะครับทุกคนเป็นระดับ rare นะก็คือเป็นขายใน ED Shop นะครับทุกคน แล้วก็มีส่วนหน้านะครับผม fighter เสื้อ ถุงมือนะครับผมแล้วก็กางเกง รองเท้า อันนี้คือตัดที่เอ้ยใช่ตัดที่รองเท้านะครับผมจบที่ Mage Fighter นะครับผมทุกคน ต่อไปเป็นหัวขโมยนะครับผมชุดหัวขโมย มีอะไรบ้างครับผมมีหมวกนะครับผมหน้าครับผมโอ้หน้าใส่หน้ากากหัวขโมยโอเคแล้วก็ช่วยไม่ใช่โจรเขาเรียกว่าโจรนั่นแหละไว้ง่ายนะครับผม thief ขโมยแล้วก็เสื้อนะครับผมถุงมือสีขาวกางเกงนะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งแฟนซีชุด เท่ๆหัวไม่รู้ชุดอะไรไม่ออกก็ ซื้อชุดหัวขโมยไปใส่ได้เลยนะครับผมแต่ชุดหัวขโมยเขาเหมือนแบบ หัวขโมยแล้วคือเป็นทำไมถึงถามว่าเป็นลายพรางขาวดำก็คือโดนจับเข้าคุกนั่นเองนะครับผมทุกคน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้านี้ก็หมดแล้วนะอันนี้ก็เป็นบั๊กต่างๆที่เขายังแก้ไขยังไม่ได้นะครับผมทุกคนประมาณนี้นะครับผมต่อไปเราไปดูของวันพ่อบ้างดีกว่านะครับผมไปครับ มีอะไรบ้างนะครับผมวันพ่อนี่ครับผม Love Daddy Event นะครับผมหรือ Love Dad Event นั่นเองผมเติมให้ มีอะไรบ้างครับผมก็มีกิจกรรมนะครับผมสะสม Phone Event Red คูปองนะครับผมก็คือสะสมการ์ดนะ เหมือนครั้งก่อนนู่นถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนมีเคยวันแม่มั้งสะสมเหมือนกัน ก็ ต้องเล่นโหมด PVP โหมดนะครับผมเท่านั้นนะครับขอย้ำว่าเท่านั้นนะโหมด PVP นะครับผม ก็ต้องเอาไปแลกกับNPC Merchant นะครับผม Snyder นั่นเองนะครับผมทุกคนเหมือนก็ เอาไว้ง่ายเหมือนหมวกวันแม่มันก็แค่เปลี่ยนสีเฉยๆครับจากสีฟ้าเป็นสีเหลืองนะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็เพิ่มแต่งคำเข้าไป Love Mom นี่เป็น I love Dad ต้องเป็น I love Daddy ปะ นะ ประมาณนี้ ส่วน ability ความสามารถต่างๆก็ของหมวกก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนหมวกวันแม่เลย แล้วก็มีการ เพิ่มคูปองนะคูปอง125นะครับผมแล้วก็เพิ่มเงินเซ็นนะครับผม 150,000 นั่นเองนะครับผมเก็บคูปองให้ครบ125คูปองนะครับผมแล้วก็ไปแลกเป็นหมวกนั่นเองนะทุกคน ต่อไปเป็นมีการเพิ่มไอเทมสว่านเข้ามานะครับผมเป็นตัว อันนี้ love หมวกส่วนหัวนะโคตรเท่นะแล้วก็มีหลังด้วยนะโกไลโกเลฟวิงนะครับผม เป็นระดับ legend ทั้ง2อันเลยนะครับผมแต่ปีกสวยกับหมวกสวยมากเลยนะเหมือนว่าเซิร์ฟก่อนๆถ้าผมจำไม่ผิดมีเหมือนกันนะครับผม เซิร์ฟก่อนๆมีนะผมจำได้อยู่ เซิร์ฟ2 ปีที่แล้วไม่ใช่10 กว่าปีที่แล้วมีอยู่ ใครใส่นี่คือโคตรเท่ผมบอกเลย ประมาณนี้ก็คือ เขามีการอัปเดตก็มีกิจกรรมอีเวนต์ก็คือของ Love Dance นะครับผมแล้วก็มีการปรับนำช็อป ED Shop เข้ามานะครับผมทุกคน อ่ะ ก็ มีเพียงเท่านี้ล่ะครับผมสำหรับการอัป patch วันที่ 6 ธันวานะครับผมคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอย่างใดก็คอมเมนต์ถามผมได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากซื้อชุดอะไรก็เข้าไปซื้อได้ที่ ED Shop นะครับผมแต่ชุดโจรนี่คือก็เท่อยู่นะ ผมว่าจะลองใส่อยู่ดูอยู่นะครับทุกคน ประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.